เก้า 089 กลับไปกลับมา
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ
มาตัวใหญ่ค่ะแต่ท่านผู้ชมเบิ่งค่ะผู้ใดมีบุญก็ได้นำกันเนาะ
มื้อนี้แอดมินได้ยินข่าวว่าจอมปลวก นาคราชเพิ่นกำลังสร้างขึ้นใหม่นะคะแอดมินเลยมาติดตามนะคะท่านผู้ชม
เว้าหลายเขาเจ้าก็สิว่านะคะ
นะคะ เดี๋ยวไปติดตามมึงน้ำกันนะคะว่า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
จอมปลวกปูนาคราชเพิ่นขึ้นหม่องใดนะคะ
ให้ดูเป็นแนวทาง
ใส่ละคุณเล่คือว่าปูเพิ่นเฮ็ด
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่นะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมคือเปียกค่ะแค่
ค่ะ
ผู้ขากัน
เนี่ย ไอ้ปูเพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่นะคะ แต่ว่าแอดเล่น่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวใดก็บ่
สองสามมือ
<laughs> ถามมันอยู่นะคะเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
สองสามมือผู้ขากับข้าจะไปทำบุญอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อีกประมาณนี้มื้ออื่นนี่สงสัยอันปูเพิ่นจะสร้างแล้วพอดี
กลับมาไม่หยังละโอ้ยน้ำปูกะล่ม
นี่นะคะท่านผู้ชม
เอาผู้ขาซื้อน้ำแดงมาถวาย
เพิ่นสร้างใหม่นะคะ
เดี๋ยวผู้ขาไทยทำแล้วสกอนเด้อปูเด้อ
เดี๋ยว แอดมิน ไปเบิ่งตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเด้อนะคะ
ขออนุญาตซองให้
เพื่อไอ้
FC
นี่นะคะ มันกำลังสร้างขึ้นใหม่นะคะ
ผู้ใดมีบุญเนาะค่ะสายแน่นเอียงก็แอดเขียวเพิ่นเอิ่นสายแน่นบอกที่ถูกกันเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมิน
อ้าวไก่เพิ่นมีโชคมีราบน้ำเด้อท่านผู้ชมค่ะแอดก็สิบ่ทันเว้าไปหลายดอกเนาะเว้าแต่ตัวที่เห็น
นี่นะคะแอดมินขยายมันก่อน นี่นะคะ
แอดเคยมาเห็นแล้วแต่ว่าตั
แต่ว่าไอ้คุณเล่เห็นตัวใดก็
วนี่เนี่ย ให้ท่านผู้ชมส่องเอาเนาะเดี๋ยวสิซูมให้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เนาะเอาซูมให้ซะก่อน
เอา คือมีแต่เลขโอ้ยท่านผู้ชมค่ะอย่าว่าสันว่าสี่ตัวแอดมินเห็น79
ซูมให้ เอาซู
เห็น 579
มให้เบิ่งค่ะนี่ซูมให้เบิ่งนี่ซอยกันเด้อซอยกันเบิ่ง
นี่นะคะท่านผู้ชม
เอาสิท่านผู้ชมผู้ใดเนาะ
เห็นตัวไหนนะคะเบิ่งให้ดีๆเด้อนะคะ
มีเส้น ก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะคอมเมนต์มาให้เป็นแนวทางกันเนาะ
ปูเพิ่นพึ่งเฮ็ดใหม่นะคะนี่ เห็นหอดโตเพิ่นนะเดี๋ยว
เห็นคือกันกับแอดบอ
แอดมินจะถ่ายเบิ่งใหม่นะคะนี่ เพิ่นกำลังสร้างนะคะ แต่ว่าสร้างยังบ่ทันแล้วนะคะ
โอ้ย
นี่ค่ะ แสดงว่าอีกหอดมือหวยออกนะคะท่านผู้ชมสงสัยปูเพิ่นจะสร้างเป็นจอมมีให้สีสวยงามเติบอยู่เนาะแล้วตามตอนต่อไปเพราะว่าปูเพิ่นสร้างบ่เกินประมาณจักมือเหรอคะท่านผู้ชมค่ะ
เนาะ ค่ะ เอาอันนี้สองมือเท่านั้นเด็กขอยบ่ได้ย่างมานี่แอดเขียว
ไอ้สองมือนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็บ่ได้มาหลายมือ
ข่อยข้าไปทำบุญอยู่ แอดเขียวเพิ่นก็ยากไปอันอิหยังก่อเจ้ายากไปหยังก่อแอดเขียวตกปลา
แอดมินกะบ่ได้มานะคะ ไปขายป่านะคะแอดมินก็ได้
ขายปลา แอดเขียวก็ข้าแต่ไปขายปลาดุกแอดเล่ก็ข้าไปอันบ่ได้ข้าเนาะค่ะไปทำบุญน้ำเพิ่นไป
โอ้นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวขยายท่านผู้ชมมึงใหม่กัน นี่นะคะท่านผู้ชม
กลับมาจังใดล่ะคะท่านผู้ชมมักคักมาเนี่ยแต่เบิ่งคณะเบิ่งซอยกันคณะผู้ขาคือดีใจคักแท้
มือก็ เห็นเลขบอท่านผู้ชมค่ะ ดีใจเนาะ
โอ้ยดีใจแล้วเห็นเพิ่นก่อขึ้นใหญ่คักปานนี้เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชมอันแอดมินเห็นเบิ่งก่อนเดี๋ยวแอดมินจะส่งตัวเลข
เอาคอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ
แต่ว่าไอ้แอดเล่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นยี่หมองนี่แหละท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดมินก่อนจับอันกล้องเที่ยงซะก่อน แต่ว่าเพิ่นเห็นเป็นเลข
พรุ่งนี้กับวันพระเด้แอดเขียว
เล่คันปูมันสิให้นี่เนี่ยไปเห็นโลดตัว
แอดเขียว แมนแมน
มันเป็นอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งจอมมันก่อนมึงแหน่ท่านผู้ชมนะเพิ่นว่าสิสร้างจอม
ยายขึ้นแต้มลงแต้มหรือปูเด้อเอาตรงๆคักๆนี่ล่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะให้ซองกัน
ตัวนี้ล่ะ
นี่นะคะ
เจ้าเห็นอย่างละแอด ข่อยก็บอกไปละเด้อแต่ว่าตัวนี้ข่อยบ่ทันได้เห็นแต่ว่าผู้ใดก็สิเห็นคือข่อยเบิดตัวนี้ ใหญ่บ่ลือบ่ล่ะใหญ่คักใหญ่แน่ปานนี้
เดี๋ยวท่านผู้ชมคะจะมีคนเห็นขึ้นแอดมินบอเดี๋ยวแอดมินซองให้ก่อนนะคะ
ไอ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่คิดว่าท่านผู้ชมก็สิเห็นคือแอดอยู่ด้วยนี่975ที่อยู่จอมปลวกนะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะ
อยู่ซื้อไดมาซี่แห่อันแอด
และข้างบน เพิ่นขึ้นไปนั่นจะ07นะคะแต่ว่าสามตัวอยู่
ใจมาเบิ่งซี่อันแอดเขียวเบิ่งน้ำแน่
ต่อกันนั่น975แต่ว่าอยู่ต้นม่วงบ่คือกันเด้อว่าที่ต้นม่วงนั่นถูกกันกับตอนที่แอดมานั่งเอาวันพระอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดเห็นจังไดแอดก็บอกไปเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะ
นี่เด้อท่านผู้ชมนะคะนี่เลขกำลังขึ้นมานะคะสาธุสาธุ เลขหาเอียงมาใหญ่คักใหญ่แน่ท่านผู้ชม
พี่ นี่แอดเขียวมาเบิ่งทางพี่ค่ะแอดเขียว แอดเขียวมาส่องซุ่มให้เพิ่นเบิ่งทางพี่ก็ได้
ตั้งพี่เห็นคักนี่
แต่ว่า ถ้าเว้าก็เว้าเด้อแอดเขียว
เลขหานะคะท่านผู้ชม
เขียว
โอ้เลขหามาใหญ่คักแท้
ไปเบิ่งไสก็สิเห็นคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่ป้ามาเบิ่งปูมันกำลังสร้างเนี่ย
อยู่ไสล่ะนั่นดิอีแม่เจ้าก็เบิ่ง
จะไม่เห็นจะเคลียร์ไป มาเบิ่งนะพี่
โอ้
แน่แต่มันหมู่เฮาบ่มา
มาเฮ็ดแต่หึง
นี่ปูมันเฮ็ดนี่เห็นบ่นี่
โอ้ ยบ่ทันได้มาจักเทีย
เออ บ่พากันย่างมาสองมื้อจังได
เอาเป็นโตให้บ่เฮ็ดเป็นโตให้บ่ปู
เบิ่งแน่เพิ่นเต็มคักเต็มแน่
เลขมาเบิ่งเลขหาได้มาใหญ่คักแท้พี่มาเบิ่งอยู่ในกล้องพี่
มาคือซัวแต่ปูเอ
มาป้ามาเบิ่งมาเบิ่ง
้ย
แม่นแม่นชัวอยู่
ฮะ
มาเบิ่งเลขหาใหญ่
ให้ท่านผู้ชม
ใส่
ใหญ่เห็นบ่
ส่องเอา
ล่ะ
นี่นี่ใหญ่มากกลางอยู่นี่
นำเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ
จะเห็นบ่นี่
ค่ะอันนี้ก็เป็
เลข
ืม
น
หานี่ใหญ่คักบ่นี่
เออ
อิหยังก็
โอ้
ใหญ่บ่
เอาแนวมาเห็น
สร้างใหม่ตัวนี้เนาะ
เอามาเบิ่งเลขกับท่านผู้ชมนะคะคุณป้านี่
ตาไปใส่ละบนเพิ่นอยากไล่หัวหรือเสียงดังไป
โอ้มาสั่งว่าแต่บัดนี้
หัว
นี่นะคะท่านผู้ชม
พ่อใหญ่เดือนไปใส่พ่อใหญ่มานี่แดงพ่อใหญ่อันไปใส่
ให้ซองเบิ่งตัวเลขกันค่ะเห็นข้างในท่านผู้ชมค่ะ
แม่นหยังล่ะโกนโซโบมันคือลำโพงแท้
เพิ่นกำลังสิสร้างจอมบ่ทันแล้ว
เอา เพิ่นสร้างจอมเพิ่นสร้างงอนขึ้น
เพิ่นเฮ็ดลำโพงตัวนั้น
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม
บ่ สร้าง
เออมาคือลำโพงแต่อันนี้
อันเลขที่เห็นนี่เอ็ดเลขมันเห็น
แม่นหยังล่ะโกนโซโวคือบ่ไทย
957 นะคะ ท่านผู้ชม
คือ
975 แม่
นี่แม่
975 975นะคะ
975เออ อันล้อจอมเพิ่นขึ้นไปนั่น07
นี่นะคะ
ตัด
เออ
เปียวอยู่คันน้ำมันต์มากคันก็ได้07 ได้ล่ะ
ที่โท
เอา
สร้างใหม่บ่ปู
เบิ่งแน่ เอาที่ท่านผู้
ให้
คือเลข
ชมเบิ่งเอาก็ได้บ่ต้องให้
ลูกหลานถือกลูกหลาน
85
แอดบอก
ได้เนี่ยเด้
นี่นะคะท่านผู้ชม
เนาะค่ะเอา
อ
ค่ะ
นี่ซูมให้คักๆนี่เอา
เอา
ท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่ค่ะเดี๋ยวสิว่าแอดปากเปลือกเว้าเป็น่เอาปากเปลือก
เป็นอีหยั งสุกใจให้แน
นี่นะคะ
พะนะ
คุณยายเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาโดนแล้วนะคือกันนะคะแอดมินก็ไปขายแต่ป่า
ค่ะ อันแม่เก็บออกแม่น้ำแดงน้ำเปล่ายังเก็บออกเลย
ไม่หยังลืมเบิ่ง
แต่ป่าเพิ่นมาสั่งให้ซุเฮาคักแท้
เดี๋ยวลูกสิไปเอาน้ำแดงมาให้เพื่อนไหม
ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆก่อน
นี่หยังล่ะโกนโซโวนมันคือเฮ็ดงานแต่คือบ่
เดี๋ยวลูกขออนุญาตอัพก่อนเดี๋ยว
นี่นะคะ
ทายให้เพิ่นเบิ่ง
จังสิ
ท่านผู้ชม
ไปเอาน้ำแดงมาแล้วก็จังสิจุด
แน่นี่ นี่
เบิ่งหวยกัน
คือมีลำโพง
ธูปให้เพิ่นนะคะท่าน
เด้อ
ให้พร้อมปู
ผู้ชมค่ะโอ้ยดากแอดเขียวมาบังแล้วค่ะท่านผู้ชมขอโทษ
นะคะ
มาโกนโซโวเฮ็ดคือลำโพงแท
ขออภัยด้วยค่ะ แอดเขียวกับโพดโพ้นะ มานั่งเอาหมวกบังเพอเวออยู่ค่ะท่านผู้ชมแอดเขียวตาสั่งเด้อค่ะ
คุณยายเพิ่นบอกว่ามาซองเบิ่งเนาะแอดมินก็ได้มาตาม
ซองกับมาซองอัน
โอ้ยเมื่อแน่โกนโซโวอยู่นี่แม่นี่หยัง
บังกล้องแอดแม่ได้เดี๋ยวนี้
เฮีย
เพิ่นคือเฮ็ด
ค่ะท่าน
อัน
โกน
ผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะ
ผู้ขาก็สิบ่อยากบรรยาย
<laughs> ดากไม่ใหญ่แท้ติ
เฮ็ดอีหยังโกนจึงปึ้งอยู่บ่ได้เบิ่งล่ะนะ
ท่านผู้ชม กะยาเพิ่นเถอะเนาะค่ะเขาเห็นตัวเลขแล้ว
นี่มาเบิ่งเลข 75นี่
มาบังกะยาเถอะ
บ่อันเบิ่งให้ท่านผู้ชมให้ FC อันเห็นนำเนี่ย
หัวแอดเขียวก็ได้เนาะ
มาเบิ่ง
เบิ่งแน่โกนจึงปึ้ง
สู
แม่ป้าจะมาเบิ่งเลข
แม่นหยังล่ะคือโกนงามแท้ใส่ล่ะ
จะมาเบิ่งเลข 75หรือ85มาเบิ่งนี่ 8นี่
บ่
เอาบัดที่นี่หัวย่ายนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
5ท่านผู้ชม 85เด้อสิบอกเด้อนั่นแม่นบ่นั่น
อ
หันกับหัวแอดเขียว
ืม
แม่นบ่
อืม
ตัวเดียว เอาให้แม่ป้าบอกกันนะตัวนี้
เออ
นี่
มันคืองาม
เลข85แม่นบ่
เออแม่
เอาคุณยายบอกท่านผู้ชมฟังเนี่ยตัวใด
ห้า อืม
85ว่าสั่นมาเบิ่งข้างจอมพอนี้นะคะท่านผู้ชม
อืม อืม
ตอนนี้เขาก็นั่งเบิ่ง
มาเฮ็ดกุนซูโวงามแท้อ้าวเฮ็ดมื้อคืนนี่ตัวมาคือเฮ็ดได้หลายแท้
หัวแอดเขียวกับหัวยายไปสะก่อนนะคะท่านผู้ชม เบิ่งเป็นตลกไปนะคะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นมาบังตัวเลขเข้า
เอามื้อวานมาเก็บบักทั่วบ่มีเด้
เอาบอกค่ะมึงเสียมือขึ้นฝนตก
แจม แม่ป้ามาเก็บกระเบื้องแปลนๆอยู่มาสิก่อได้หลายแท้
แต่ว่า อันท่านผู้ชมค่ะ
นี่อย่ามาจังมาเฮ็ดกุนโซโบ
ทางพุ่นน่ะแอดมินเห็นเลขหาชัดชัดมาอยู่ฟังทางนี้ก็เลขหาชัดคือเก่านะคะนี่มาเบิ่งกันเพิ่นสิให้โดเด้อท่านผู้ชม
เพิ่นให้อีหยังละกุนโซโวคือสิมีศูนย์อยู่บ่
เลข75คือเก่าว่าสิว่า85ตัวบ่ใหญ่ทออีหยังเอาโลดเอ้า
ศูนย์หยังน้อ
85
07ข้างบนนั่นข้างล่างอันที่นั่น
089บ่
แอดเล่มาสี่ให้ฉันเบิ่งก็ได้อยู่หม่องใดช่องนั้น
975 โอ้ยบ่อยากเอามือซี่อยู่ไสละเอาก้านทูบมาก้านทูบมาเดี๋ยวสิซี่ให้
089บ่ปู
การทั่วมาให้เพิ่น
เบิ่ง
โอ
สี่ให้
เดี๋ย้วสิบ้าบ่นั่น
ยเมื่อคืนนี่ ฝันว่าไปทางหน้าน่ะเน่าเข่าเหลียงเฮ้อ
เอาก้าน
ฟังคุณ
อยู่
นั่นละเอาก้านทูบมาสิซี่ให้เบิ่งนี่
ป้าบอกก่อน ฝันว่าจังไดเอาเว้าฟังก่อน
ฝันว่าไปหน้าไม่ใหญ่เน่า
เอาฟันเห็นเข่าอีกแล้ว
เข่าไม่ใหญ่เน่านี่เต็มทงเหลียงเฮ้ออยู่
นั่น ก็
เข่าเงี้
เอา
ยเต่าห่วงใหญ่ๆบัดที่นี่ก็เลยไปกับอันน้องกับ
ก็ถือกันแล้วฝันหลังหวยออกกันเด้เขาเอิ้นหยังฝันต่องวด
อืม
นาหนูผู้เพิ่นตายนั่นอายุเพิ่น62 ปี
อื
สิพากันไปเอาฟืน
ม
สิไปเอาฟืนฟืนเข้าเจ้าก็เฮ็ดไว้ก็บ่ของเข้าเจ้าดอกไปหาข้อเอาบัดที่นี่อัน
62
อืม
ยายก็ได้ว่าสิหักเมื่อใดบ่
อืม
ฟืนเนี่ยมันหนักแท้ๆเด้ไปเราไปเบิ่งฟืนกองอยู่แต่ว่าบนห้องเข้าเจ้าเด้ไปหาเอาไม้หาห้องเจ้าของบ่ของเข้าเจ้า
ค่ะยาย
ไปเบิ่งปวกเต็มน้ำโลดฟืน
อ้าวยายฝันเห็นปวกอีกแล้ว
อีกแล้ว
ก็เลยฝันเห็นปวกก็เลยืเคาะป
อ ม
คอออกคอออก
วกออกจากล้นฟืน
อืม
เคาะปวกออกจากล้นฟืนเคาะออกย่านมันมากขึ้นเฮี้ยนขันหาบมาเฮี้ยน
แสดงว่างวดที่แล้วคุณป้าฝันได้86กับฝันเห็นปวกมันก็ได้ลงมัน76งวดนี้
บัด
มันก็ต้องโลกเลข
บ่แม่นเอาเจ็ดใส่ถือข้อ
ไปกับอันหน้าหนูน้องผู้ตายนั่นเพิ่นได้
อันนี้ลอตเตอรี่ ค่ะ
62 ปี
62 ปีคนตายเด้
52ลดลง
62
เพิ่นได้62 ปีไปเอาฟืนกับเพิ่น
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าป้าดเฮียนอยู่ไกลๆสิหาบฟืนเมื่อใดบ่ก็สามารถปวกก็เต็มน้ำโดนฟืนก็เคาะออกเคาะ
อืม ปวกอีกแล้ว
อื
ออก
ปวกอีกแล้ว
ปวกมีแต่ตัวลงเดียง
งวดที่แล้วเราก็ฝันเห็นปวก
บัดที่นี่ผัดมาเห็นน่ะนี่
เห็นปวกก็มีแปด
ฝันเห็นปวกไปมาเนี่ยมือเช้าผัดมาเห็นเพิ่นกออยู่นี่
อันนั้นปวกซื่อๆว่าแม่นจอมปลวก
เอาคุณป้าก็สรุปนี่หมายถึงว่าอายุเพิ่น62มันบ่
อายุไม่ใช่หนู62
62ปีท่านผู้ชมงวดที่แล้วคุณยายเพิ่นฝันได้86มันก็ออก76ซื้อลงซื้อขึ้นเด้อท่านผู้ชม
แม่นเราตายแล้ว อืม
เป็นแนวทางนะคะ 5262 งวดก่อนเราให้ 86มันออก76
น่ะหนูนั่นได้ 62เพิ่นตายแล้ว เพิ่นตายแล้วน่ะหนูนั่น
บ่ก็เลขก็สิว่าเข้าแล้วบ่หั่น
เพิ่นสิ คือสิ062บ่
จังว่าท่านผู้ชม
คนตายตายก็เป็นศูนย์เนาะ
อายุ62
062
ฮะยายเพิ่นฝันดีนะคะงวดที่แล้วก็ถือว่าฝันดี
ไปเอาฟืนน้ำกันเพิ่นก็หาฟืนแม่ป้าหาไปก็ไปพ่อปวก เต็มล้นฟืนกับคอออกโอ้ยย่านไปขึ้น
เป็นปริศนาเนาะเป็น
ปริศนาเนาะ
เฮียน
ปริศนา
เป็นปริศนาให้ท่านผู้ชมไปตีเอา
ย่านมันไปขึ้นเฮียนแม่ป้าก็เลยว่าคอปวกออกจากน้ำล้นฟืนกันหน้า
อื
มันน้ำงาไหมงาไหมขันจุน้ำปลาน้ำหยางเนาะไปหาเอาฟืนสิไปหาบเอา
ม
บัดที่นี่ไปแบบไปป้อปวกได้บัดที่นี่ปวกผัดไปจ่อโลนฟื้นกับเคาะเคาะเคาะออกซะก้อนโตปวกนั่นเห็นสีหาบมาย่านมาขึ้นเฮี้ยนขึ้นซ่าน
ขอออกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสิบ่ออกบ่เอา
จังว่า
อันสรุปแล้วไอ้คุณย่าจะตีเป็นตัวใดก่อนนี่เพราะว่าเพิ่นก็ตายไปแล้ว
ก็เอาเป็นแนวทาง
เพิ่นก็ตายไว้แล้ว0062บ่
062 นะคะ
เฮ้ย 18 860บ่
เพราะว่าปวกกับแปดเนาะ
ผีตาย ปวกก็เป็น8
ปวกกับแปดนำนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางก่อนเด้อท่านผู้ชมรัฐบาลของเฮานะคะ เพื่อจะได้มีโชคมีลาภเนาะคุณเล่เนาะ
ไปกับคนตายอีกรอบงวดนี้
เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็ต้องเอาความฝันนะคะมาบางเทื่อก็ฝันแม่นเด้อท่านผู้ชมนะคะ
ไปเอาฟืน
ก็เป็นแนวทางเนาะแอดเขียวเนาะก็เอา
จ้าแต่ว่าเลขอันที่แอดมินเห็นอยู่นี่เลข5นะชัดชัดท่านผู้ชม
อย่าว่ามาผัดมาเห็นปวกเห็ดไหมกอไม้บัดที่นี่
นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดมินมันเห็นมันเบิ่งแน่ท่านผู้ชมโอ้ย
เมื่อวานนี่ เมื่อวานก็มาเบิ่งอยู่ได้มาคือสิกอได้หลายแต่คือสิเฮ็ดมือคืนได้นี่เนาะ
ผู้ใดเห็นกะ เบิ่งเอาเด้อแอดมินน่ะ เฮ็ดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
โกนโชโวอยู่เนี่ยเป็นยังคือเฮ็ดโกนงาม
แต่ว่าแอดเพิ่นเห็น 87 875บ่
บ่975
975นะคะท่านผู้ชม
ศูนย์บ่น่ะโกนโชโวอยู่
ขออนุญาตเด้อแอดเล่ อย่าเฝ้าเด้อมึงเนี่ยท่านผู้ชม
โกนจงโปงอยู่
บัดเบิ่งเอา
ก็มือคืนนี่ล่ะเมื่อวานป้ามาเบิ่งก็คือเป็นแปลนอยู่
แอดมิน นี่ผู้ใดเห็นเลข 5 คือแอดมินบ่ท่านผู้ชม
อามา
นี่นะคะ
นั่นล่ะมองเจ้าแย่งอยู่นั่นล่ะ 975ตัวบักใหญ่นั่น
เมื่อวานแม่ป้ามาเบิ่งเป็นแปลนอยู่
975นะคะ
เออ
975 บ่
เพราะว่าปูเพิ่นกับ
แม่น
คันตะเก้าขึ้นแบบนี้นะเลขของคุณปูนี่เพิ่นออกตลอดนะคะท่านผู้ชม
ปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานได้เด้
แต่ว่ารอใกล้สิจอมเพิ่นนั่น 07นั่น
อบัดที่นี่ปู่เอ้ย โอ
แต่ว่าบ่รู้สิตัวใดเท่านั้นล่ะ
้ยจะมาเฮ็ดงามแต่มาเฮ็ดจงโปง
นี่
เฮาก็เอาไปเป็น
เดี๋ยวสิเฮ็ดอันใด
บ่เธอ
แนวทางแม่นถูกเจ้าแง่งนั่นล่ะแม่
เนาะบัดที่นี่ปู่ นะมา มันคือเฮ็ดงาม
นี่บ่คนป่าเนาะงามข้างเนาะให้ท่านผู้ชม
เนาะ โกนโซโว
เดี๋ยวบัดที่นี่แอด
เห็นตัว
อยู่
เลขก็สิขอไปเอาน้ำ
ให้ท่านผู้ชมมึงเป็นตัวพะน้ำใจยาวๆ
เอา
ชาน้ำแดงมา
เอา
เมื่อวานแม่ป้ามาเป็นแป้นอยู่เด้ส
ถวายปู่กันเด้อค่ะ
บ่
งสัยสิเฮ็ดกลางคืน
ก็เอาไปเป็นแนวทาง
เมื่อคืนฝนตกนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เออ
มีสตินะคะใช้ดุลพินิจเนาะ
สิเฮ็ดกลางคืน
นี่นะคะท่านผู้ชมคะ
โปรดใช้วิจารณญาณนะคะขอฝากกดแชร์กดไลค์ให้แอดเล่นะเด้อเป็น
เฮ็ด
นะคะท่าน
กำลังใจ
งามแท้
ผู้ชมนะคะแอดมินก็
ข้าน้อยเขา
ปู
เป็นแนวทางตัวเลขนี่ก็
ตลอดนะคะตะวัน
ให้ลูกให้หลาน
คือ
รัฐบาลไทย
ได้เด้อบัดที่นี่
975นะคะเลขปูจอมปลวกนาคราชนะคะหลัก
โอ้ยยายน้อยซื้อ03 กะล้าน 30 บาทได้แต่ทุนเด้ป
คุณป้าเพิ่นก็ฝันนะคะได้ ฝันูเห็นคนตายนะคะก็062นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็
เออ โอ้ยมือว่านคือไม่เห็นพอเนาะ
ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
แม่ก็ไปเฮ็ดสูตรมามุกข่อยเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายนี่ก็ขอ ฝากกดติดตามนะคะกด
โอ้ ย
แล้วก็ไปน้ำแดงเร็ว
ไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อให้แอดมินมาเป็นกำลัง
ปึงอยู่ดีเด้ กูซาเสียดาย
โอ้ย
ใจนะคะสวัสดีค่
ไม่เห็นศูนย์หนึ่ง
ข่อยยังได้สี่
ะ